สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดน้องเนล่าอวดความน่ารักในชุดเจ้าหญิงสโนไวท์ซึ่งล่าสุดคุณพ่อนัทเทพหัสดินณอยุธยาก็ได้ออกมาอวดภาพความน่ารักของน้องเนล่าในชุดเจ้าหญิงสโนไวท์พร้อมแคปชั่นว่า Mirror Mirror on the wall Who's the fairest of them all งานนี้ทำเอาชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์สนั่นเลยว่าน่ารักมากเลยค่ะคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าเนล่าทำไมหนูน่ารักแบบนี้คะลูกคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าโอ๊ยน่ารักไม่ไหวแล้วค่ะลูกคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าใช้คำว่าน่ารักได้เปลืองมากค่ะหนูเนล่าคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าสโนไวท์กัดแอปเปิลไม่ได้ใช่ไหมคะคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าสโนไวท์จิ๋วน่ารักที่สุดไปเลยป้าหลงแล้วนะคะเนี่ยขอขอบคุณข้อมูลจากขอบข่าวขอบคุณค่ะ